โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะมารีวิวการ์ดใหม่ที่ผมเพิ่งไปแลกมากันนะครับก็คือน้องตำนานเทพีนะครับสงกรานต์ผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะครับว่า skill น้องเนี่ยมัน จะแบบเล่น combo กันไหมหรือว่ายังไงนะครับผมก็อยากเอามาลอง skill หนึ่งดู skill สลายกับ skill พื้นที่ของตัวน้อง ผมอยากมาลองเล่นดูไหมจะ combo กันหรือเปล่านะครับเออ skill เนี้ยสอง skill เนี้ย skill ไหนจะออกก่อนหรือว่าเออป้ายสีไปก่อนแต่ว่าก็ สลายได้หรือยังไงหรือว่าต้องให้ป้ายสีไม่ต้องให้พื้นที่สเปรย์ไม่ออก ค่อยสลายได้ <laughs> อย่างเงี้ยผมก็อยากลองเหมือนกันเพราะมันใส่มาด้วยกันน่ะ นะครับอืมเดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่านะครับว่าตัวน้องมันจะเล่นแล้วออกมาแล้วเป็นยังไงกันนะครับ ก็คืออันนี้เอาไปแลกเอานะครับก็คือเอาไปแลกการ์ดเอานะครับสำหรับใครอยากจะแลกนะ ก็คือมันจะประหยัดกว่านะทุกคนถ้าใครจะเอาตัวน้องอ่ะนะก็คืออ่ะไปแลกการ์ดนี้นะการ์ดใบละหมื่นเนี่ยเนี่ยมาแลกเอาสิบสามใบ เพราะว่า มันได้มาสองใบฟรีๆจากที่เรามีตัวละครไอ้นี่อยู่ จากที่เรามีอ่าอีผีเสื้อนะอีตำนานผีเสื้ออยู่นะครับกับอีโอจะได้มาอย่างละใบ มันจะประหยัดกว่า สองหมื่นนะครับถ้าเอาแบบนี้ไปแลกเอาแต่ถ้าใครไม่มีเลยก็ซื้อเอาเลยซื้อการ์ดเอาเลยมันก็จะไม่แตกต่างกันนะครับถ้าซื้อการ์ดเอาเลยมันก็แสนห้าแต่ถ้าใครมีไอ้นี่อยู่นะเอาไปแลกเอามันจะถูกกว่ามันจะถูกกว่า สองหมื่นนะครับเออมันจะถูกกว่า สองหมื่น ลูกอมดาวนะถ้าใครได้จากไอ้นั้นมานะครับแล้วเอามาแลกเอาเป็นใบละหมื่นเอาเออแต่ใครไม่มีเลยจะซื้อไอ้นี่ก็ได้ไม่ต้องยุ่งยากหมื่นแสนห้านี่จบเลย ถ้าใครไม่ได้ไม่มีการ์ดไอ้ไม่มีตัวละครแล้วไปแลกการ์ดมาเหมือนผมนะนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับดู skill ของตัวน้องก่อนดีกว่านะครับ พูดถึง skill ของตัวน้องอ่ะดูตรงนี้ดีกว่าเนาะ นะครับ skill ของตัวน้องนะครับจะเป็นเมื่อทอยเต่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่สเปรย์นะครับผมแล้วก็บนพื้นที่ทั้งหมดในระยะทอยนะครับผมแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับป้องกันการขโมย marble นะครับ แล้วไอ้แล้วป้องกันขโมย marble เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับได้รับสอง landmark ขึ้นไปนะครับก็จะในหนึ่ง turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าใครสร้าง landmark บ่อยๆนั่นแหละก็ skill ผีเสื้อนะครับทุกคนมันก็คงไม่ต้องพูดเยอะเนาะมัน skill ก็เดิมๆเลยมีเปลี่ยนแค่ skill เดียวก็คือสลายนะครับแล้วก็มีการทุกโอกาสทอยเต่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้นเมื่อไว้แสดงผลก็เติบโตทีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเมื่อเริ่ม turn นะครับได้รับเงินคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างทั้งหมดที่มีแล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าบรรทางพื้นฐาน แปดสิบห้า นะครับแล้วก็สลายนั่นเนี่ยผมอยากอยากลอง skill นี้แหละว่าเออมันจะทับกันไหมหรือมันจะอะไรจะออกเป็นยังไงอ่ะเซตที่ผมเล่นวันนี้เป็นเซตนี้แล้วกันเนาะก็คือหมวก Discharge ไทเทเนียมครับแล้วก็เป็นเกาะลอยฟ้านะครับที่ถูกในประเทศนะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้ากักขังยูนิคอร์นครับแล้วก็เป็นโดนัทใหม่ครับเอามาไว้เผื่อขังแล้วไอ้นี่ช้อนเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นหรือว่าจะ ขังวิกเหรออืมเซตนี้น่าจะโอเคแล้วแหละหรือว่าจะเปลี่ยน อันนี้ออกเอาเป็นจี้ดงจี้ดูดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืมบัตรเชิญมันก็ บัตรเชิญก็น่าว้าวอยู่นะ หรือจะเปลี่ยนเป็นบัตรเชิญ ไม่ดีกว่า เซตนี้แหละเนาะ อืม แล้วแต่ความชอบเนาะ <laughs> เอาลองเล่นในแชมเปี้ยนลีกเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลอง skill เลยนะ มา เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า มาทุกคนนะครับ ว่าเล่นออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เริ่มก่อน
เจอกับเดทครับตัวแรกเลยนะครับผม นี่ skill บอกครบครันนะครับ มีหมัดพงหมัดเพชรนะครับ แปนเซต เซต เซต เอ่อ เขาเรียกว่า เซต ไอ้นี่เลย เซตฮิตฮอตเลย เซตนี้ เซตที่เดททุกตัวต้องใช้นั่นแหละนะครับทุกคน อ่ะ
เศรษฐี
ผมก็ได้ทอยเป็นคนที่สองครับ เดี๋ยวเรามาลองดู skill กันนะครับผม อ่ะ ว่าน้องแม่งจะวิกง่ายกว่าเดิม หรือว่าแม่งจะทำให้มา skill มันแบบซับซ้อน อ่ะ แต่เขาย้ายไปแล้วครับ โล่ไม่ติดนะ เดี๋ยวถ้าเขาสร้าง landmark อีกทีนึง เดี๋ยวจะดูว่าจะแต่นี่ถ้าโล่เขาไม่ติดอะ อ่า ถ้าโดนขังมาก็จบเหมือนกันนะ โล่ไม่ติดเนี่ย ระวังเหมือนกันนะครับผม อ่า โล่ยังไม่ติดครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปต่อครับ
สิบเอ็ด
เอาโล่เขาไม่ติดเว้ย สร้าง สร้าง landmark ขังนี้จบเลยอะ
การได้เงินสำเร็จ
อ้า ว ไม่ได้ลอง skill เลยกู พี่ เดี๋ยวไปลอง skill ดีกว่าครับ
สิบสอง
ไปครับ อ้าว ไอชิบหายเอ้ย ไอจะบ้า ถ้าลงเลยมันจะไอ้นี่ปะวะ ไปได้ปะ อ่ะ ผมเลือกสลายไปก่อนแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
มันก็ยังไม่ได้ลองว่าถ้าพื้นที่สเปรย์ออกอะดิ
สิบ
ไอชิบหายเอ้ย ถ้าพื้นที่สเปรย์ออกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวผมลองลอง skill ดูก่อนเนาะ ปั๊บ นี่ อ๋อ สลายจะออกก่อน
ชิโย
จริงๆผมฆ่าเขาได้นะเว้ย แต่ผมอยากลอง skill เฉยๆ
สิบสอง
จริงๆเราไปป้ายสีแล้วช้อนเขาก็ได้ ตาย เดี๋ยวผมไปป้ายสีตรงเนี้ย เนี่ย ไปลงสร้างเมื่อกี้ แต่นี่อยากลอง skill
สิบสอง
มาละ มาละ มา อ้าว นี่ยังไง กูตายเองอะ <laughs> เฮ้ย ไม่ฆ่าเขาตายเอง อยากลอง skill ไง <laughs> ใจเย็นพี่ อุตส่าห์ผมยังปล่อยพี่รอดเลย พี่เดช เออ ผมยังปล่อยพี่รอดมาเลย พี่ก็อย่าเพิ่งฆ่าผมหลาย โอ้ย ปะขานี่แม่งก็ฆ่ากูเลย โอ้ ตายดิพี่ ล้มละลายเลย อุตส่าห์ผมกำลังจะลอง skill นิดๆหน่อยๆ ผมฆ่าพี่ได้เหมือนกันนะ แต่ผมก็ไม่ทำ โอ้ พี่ให้ผมดู skill สักหน่อยไม่ได้เหรอ สรุปอะ มัน มันไม่ป้ายเว้ยทุกคนมัน หรือว่าเราต้อง หรือว่าเราไม่ต้องกดสลายแล้วมันจะป้ายให้เราวะ หรือไปลองห้องธรรมดาก่อนดีกว่า ไม่ต้องหรอกมั้ง อันนี้ลองให้ทุกคนดูไง อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ มาแบบเรียวๆเลย แต่บางทีผมจะลองมาก่อนไง อีเจอไอ้ไอ้เนี่ยไอ้นี่แพ้ทางเราเลยเทพีไนกี้เนี่ย
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
แพ้ทางเราเลย เออ อีไนกี้นี่แพ้ทางเราเลยพูดเลย
เป็นคนที่สอง
สร้างแลนด์มาร์คเยอะไม่ได้ เดี๋ยวโดนขัง
ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
เออ ผมไม่มีโล่ทองไง
การได้มาสำเร็จ
อ่าทางเยอะโดนขังนะไนกี้
การได้มาสำเร็จ
เรียบร้อย บอกเขาว่าอย่าพึ่ง
สิบสอง
ปั๊บ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่สเปรย์นะเว้ยทุกคน ยังไง แป้ง เดี๋ยวรอไม่กดซื้อเว้ย ป้ายปะ ป้ายไหม อ่ะ ป้าย อ่ะ ถ้าไม่ อ๋อ สลายจะออกก่อนเว้ย มีสิทธิ์ให้เราเลือกอยู่
ตาฉันแล้ว
เออ ก็ดีนะ เออ โอเค โอเค ถือว่า ถือว่าจ้าบนะ จ้าบของแท้
สิบสอง
<laughs> เนาะ เออ ถ้า ถ้าไม่เลือกป้ายเว้ยทุกคนเราก็จะได้ไอ้นี่
การได้มาสำเร็จ
โอเค โอเค ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียดแบบเนี้ย
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ เจ็ดไป ไม่รอดหรอก ยังไงเขาก็ไม่รอด เขาตายแล้วแหละโอเค
ขโมยสำเร็จ
นะครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ก็ได้ลอง skill ให้ดูแล้ว อ่ะ มา เดี๋ยวไม่รอดหรอก เอาของจริงแล้วมา เราของจริงแล้วเว้ยพี่ ไม่ เพิ่มเมืองให้แพงๆ
โปรดเลือกพื้นที่
อืม มีตัดการ์ดเจ็ดสิบอยู่นะ เออ ก็ถือว่าโอเค ผมว่า skill มาแบบเนี้ย ค่อนข้างโอเค เพราะว่า สลายอ่ะ เราเลือกก่อนได้ เออ โอเค ถือว่าอันเนี้ยทำมาดีนะครับ เราเลือกสลายได้ก่อน ถ้าเรา ถ้าเราไม่เลือกสลายปุ๊บ สมมุติถ้าเราไม่เลือกสลาย เราก็จะแบบว่า โอ โอกาสปล่อยให้มันป้ายสีได้นะครับ ดีดีดีแบบเนี้ย
สิบสอง
สลายออกก่อนนี่ค่อนข้างดี ผมนึกว่า เออ มันจะป้ายสีออกก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่อันนี้มันที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเผื่อบาง
สาม
บางอันเลยเมืองมันคู่กันสามเมืองเลย เรากดสลายไปอย่างเงี้ย เราได้สามเมืองติดเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เหมือนแบบเราปล่อยมันนะครับ
ฉันมาสำเร็จ
ถือว่าโอเคครับ ผมว่าแบบเนี้ยค่อนข้างดี อ้าว แล้วมันไม่โดนขังไม่ตายวะ อ้าว ดีนี่รอดมาได้เฉยเลย
สิบสอง การได้มาสำเร็จ
โอ้ มีสลับหลุมด้วย อ๋อ กดผิด กดผิด โอ้ย อ๋อ ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เอาไง สลายไปเลย
ตาฉันแล้ว
สิบสองไปอีกครับ
สิบ กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ไม่คงไม่ขังให้เลย
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
<laughs> ไม่คงไม่ขังให้เลยเหรอพี่ อ่ะช่างมันปล่อยไป
ชิโย
<sighs> แบบนี้ก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยผมว่าโอเค
การได้มาสำเร็จ
น่าหาไว้ว่ะ ทุกคนมันทำให้เล่นง่ายจริงนะแบบ เออ สลายได้ก่อน ถือถ้าบางจังหวะเราไม่มีตังค์หรือว่าเราจะไม่เลือกสลายหรือเป็นเมืองเดียวอ่ะถ้าเป็นเมืองเดียวคู่ๆเลยผมว่าไม่ต้องสลายเก็บตังค์ไว้ก่อน
การได้มาสำเร็จ
อ้าว เรียบร้อยละ เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันเนาะ
สอง
ไปยังพื้นที่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกมาไอ้นี่ดีกว่า เผื่อแบบเออแบบว่าเราไม่มีพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยเออเรามาสลายเขาได้นะเนี่ยปั๊บก็ได้สองเมืองเนี่ยดีนะผมว่าเออแม่งวิกวิกง่ายขึ้นเยอะเลย
ฉันแล้ว ดับเบิล
น่าหาไว้ว่ะ
สองขโมยสำเร็จ
จริง วิคอสตูมก็ราคาถูกอยู่ ไปไหนดี
เก้า
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ถือว่าถือว่าดีกว่าตัวเดิมนะผมว่า
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เออถือว่าทำมาดีกว่าตัวเดิม จริงตัวเนี้ย
การได้มาสำเร็จ
นี่พันนี้ก็ได้มาเนี่ยปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่มีพื้นที่สเปรย์ใช่ปะ
ฟังก์ชันพิเศษ
เราก็มาตรงนี้ก็ได้อ้าป้ายเอาปุ๊บนี่เรียบร้อยแป๊บเอ้
ชิ
แจม เอ้ยดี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  ไอเดทเมื่อกี้กูลอง skill เฉยเพื่อนกูเลยปล่อยให้มึงรอดเพื่อน มาเดี๋ยวรอบนี้เอาจริง
ยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูกันไปสักอีกสักเกมสองเกมแล้วกันเนาะ มันทำให้เล่นง่ายขึ้นอ่ะทุกคน ถ้าถ้าจังหวะเมืองเดียวอ่ะผมไม่แนะนำให้สลายเว้ยหรือว่าเราดูรูปเกมมาแล้วกันจังหวะไหนที่เราควรสลายจังหวะไหนที่เราไม่ควรสลายนะครับ เออมันก็ต้องดูรูปเกมด้วยบางทีแม่งเกมแบบบางทีจังหวะนี้ไม่ควรสลายว่ะบางทีจังหวะนี้ไม่ควรสลายว่ะเขามีการวิกเอออันนี้ก็ต้องดูด้วยแต่ถ้าเป็นเมืองคู่ผมแนะนำว่าอาจสลายก็ได้ส่วนเมืองเมืองเป็นเมืองคู่แนะนำว่าให้สลาย
ว่าใครจะได้เล่น
เออแต่ถ้าเป็นไม่เป็นเมืองเดี่ยวๆเนี่ย
และ ลูกเต๋า
ไม่ต้องสลายก็ได้เป็นเมืองเมืองเดียวเนี่ยปล่อยให้มันสเปรย์ก็ได้
ยินดีต้อนรับสู่ เศรษฐี
อย่างเงี้ยนะครับเจอกับไนกี้ครับเล่นง่ายอีกแล้ว <laughs> เออเพราะไนกี้เขาแพ้ทางเรา อืมไนกี้แม่งโคตรแพ้ทางอ่ะพูดเลย มีกันพลิกไม่มีกันพลิกครับก็ไม่ต้องรีบครับมีเขามีกันพลิกเราไม่ต้องรีบไปได้
การได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
อ่าไม่ย้ายครับ สิบสองไปครับก็ผมก็ทอยให้มันมีพื้นที่สเปรย์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้ไนกี้เขาแบบเล่นยากๆอ่ะ
การได้มาสำเร็จ
เอาหลุมไว้ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้วางหลุมไว้ตรงนี้เนาะ
ตาฉันแล้ว สาม กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กับดักไม่ออกเลยเว้ย
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่ะ อ่ะ วางไว้อย่างนี้แหละ อ่ะ ยังไงเราก็เล่นง่ายอยู่แล้ว
การได้มาสำเร็จ
เพราะไนกี้เขาสร้างแลนด์มาร์กเยอะไม่ได้ เออ แล้วปัก ปักดาบพื้นที่ที่มีพื้นที่สเปรย์ไม่ได้เลยนะ ปักได้ แต่ว่า ยังไงอ่ะ จะพูดว่ายังไง มัน มัน มันปักแต่มันเป็นยังไงวะ ลืมไปแล้วอ่ะ เออ
การได้มาสำเร็จ
อ้าว เรียบร้อย โดนขังเอง
ตาฉันแล้ว
นะครับ คุณพี่ คุณพี่เราไปไหนดี เราวิเขาก็ได้นะเว้ย จริงๆแล้วอ่ะ หรือเราจะไม่วิเขาอ่ะ วิกไหม ไปทอยพื้นที่สเปรย์เล่นๆดีกว่าปะ
สิบสอง
ป๊าบอ่ะนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ออกใช่ปะ ทอยดี ไม่ออก เอาดาบให้เขาหายแล้วกันเนาะ เออ เอา
ตาฉันแล้ว
เปลี่ยนไปครับ สิบสองไปครับ
ดับเบิล สิบสอง
อืม ช้อนไป แต่เล่นง่ายขึ้นจริงเว้ยทุกคน
ได้มาสำเร็จ
เอาจริง ไม่ได้แบบว่าจะไอ้นี่นะ แต่มันเล่นง่ายขึ้น อ่า แล้วก็ย้ายพื้นที่ในแถวครับ ใช้ skill แม่งเล่นๆเลย
ตาฉันแล้ว
ไปครับ อันนี้สลายไม่ออกเนี่ย บางทีสลายไม่ออกเราก็ยังมีโอกาส skill พื้นที่สเปรย์ออกนะเนี่ย ให้เราเนี่ย
สาม
ก็อยากอยากได้อยู่นะ <laughs> ก็อยากได้อยู่นะ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ก็เล่นง่าย แต่ถ้ามี costume ได้โหดขึ้นกว่านี้อีกนะ เพราะ costume น้องเป็นทอยต่อเนาะ
การได้มาสำเร็จ
เออ เอาหลุมดำช้อนไปครับ นี่ถ้ามีถ้ามี costume ทอยต่อด้วยนี่คือว้าวเลย ว้าวกว่านี้อีกอะจริงคน
การได้มาสำเร็จ
อ่ะ ถ้ามี costume ทอยต่อด้วยเนี่ยโหดกว่านี้อีกนะครับ ใครอยากให้สุดเติม costume ด้วย ตอนนี้ costume ราคาถูกด้วย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยห้าสิบบาท อ่ะ เรียบร้อยครับ เออ เพราะตอนตอนนี้ costume น้องมันมันลดราคาอยู่
สุดยอด
ตัวน้องน่าสนใจ โหดกว่าผีเสื้อ ผมการันตีโหด โหดกว่าผีเสื้อตัวเก่าแน่นอน ใครที่ชอบเล่นอยู่แล้ว ตัวนี้ตอบโจทย์ว่ะ วิก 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 วิกง่ายกว่าเดิมด้วย เออ บางจังหวะ วิกง่าย เออ มี มีแบบเนี้ย มีถึงอีกฝ่ายมีการวิกอะ ผมชอบพื้นที่สลายด้วยเว้ย มันทำให้แบบเวลาเราไปสลายเมืองนึงอะ ถ้ามีคู่อยู่คู่เดียวกันอะ มันทำให้เราวิกง่ายเว้ย แต่เราจะต้องกะจังหวะให้มันดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้ช่วย มีพื้นที่สลายขึ้นมา มันทำให้ช่วยให้วิกง่าย ถ้าเจอกันวิกอะ เออ มันแบบทำให้แบบว่าวิกง่ายขึ้นเยอะเลย ถ้าถึงเจอกันวิกก็ตาม นะครับ อืม
มาดูกันว่าใค ครจะได้เล่นก่อน
มา
เย้
เอาจริงเลย
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่
นั่นไงกูได้เล่นเป็นคนแรกอยู่แล้วพี่
LINE เกมเศรษฐี
ไม่ให้ผมได้เล่นเป็นคนที่สองบ้างเหรอพี่ จริงๆคนแรกผมก็ฆ่าเขาได้นะเว้ย แต่ผมไม่อยากลอง skill เฉยๆไง
Double สิบสอง
เออจริงๆผมก็ไปป้าย เดี๋ยวคงคนนี้ก็บอก พี่มึงมึงมาเล่นเอาชนะ หรือว่ามึงมารีวิววะ อะไรอย่างงี้ <laughs> บางทีเราก็อยากเล่นให้มันชนะไง
การได้มาสำเร็จ
มันมันใช่ไอดีเราบางทีอ่ะ บางทีเราก็อยากแบบ เออให้ชนะด้วย บางคนก็หมั่นไส้ไง เอาไงดีวะ ไม่อยากไปเลยอะ อยู่ตรงนี้ได้บอก
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
โอ้โลกก็บ่มีติดด้วยอ่ะ
ได้มาสำเร็จ
โอ้ตาย โลก็ไม่ติด มาละ พี่เดชกูมาละ พี่เดชใจเย็นนะพี่ ผมมีการเอฟเฟกต์อันตราย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ
สิบสอง
เออ ผมมีการเอฟเฟกต์อันตราย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองผมจะรอดไหมเนี่ย ขนาดแม่ง หกสิบห้า ยังไม่ค่อยจะรอดเลย เอาละ พี่เดชกูมาละ อย่าโดนเสกเป็นพอ เพราะว่าเซต เซต อ๋อ ไม่มีเสกเว้ย อ๋อมีเดี๋ยวนี่ไง
สิบสอง
มาละ มาละ มาละ
ขโมยสำเร็จ
อ๋อบอกว่าอย่าโดนเสก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มึงบ่ค่อยช่วยอะไรเลยเนาะ ขนาด หกสิบห้า ยังไม่ค่อยช่วยเลย ยังว่าอะไร ใจเย็นนะพี่เดช ค่อยๆคุยกันก่อนนะพี่ พี่
ขโมยสำเร็จ
พี่ โอ้โห พี่ฆ่าผมแล้วพี่โอ้ตาย
ใช้การป้องกันไหม
แบบนี้ตายดิพี่
ใช้การป้องกัน
ใจเย็นนะพี่เดช มีติดตีนแมวอีก โอ้ตายดิ โดดลงตรงนี้ก็ตายแล้ว เอ้า อย่าติดแปน โอ้
ไม่นะ
ถ้าแปนไม่ติดรอด เมื่อกี้
โอ้ยเกือบชนะแล้ว
อุตส่าห์เขาไม่ลงเมืองนะเมื่อกี้ เออ เอาอีกเกมนึงแล้วกันนะทุกคน แต่ชอบชอบชอบ ผมชอบวิกวิกวิกง่ายขึ้นด้วย วิกง่ายขึ้นเลย พอมี skill สลายขึ้นมาช่วยให้วิกง่ายขึ้น เออ ถ้าแบบไปเจอกันวิกไม่ต้องไปเน้นหาขังคงขังกงเขาอะไรแล้วอย่างเงี้ย เออ ชอบชอบนะผมว่าดีนะครับทุกคน ผมก็ชอบเล่นสายวิกอยู่แล้วแหละ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ถือว่าทำ skill มาดี อ่ะมึงเจอพิวแบบเนี้ย เจอแบมอย่างเงี้ย เออ เนี่ยก็ป้ายทีเดียวจบเลยเนี่ย <laughs> สลายทีเดียวนี่จบเลยนะ ใครอยากให้สุดครับ เติมเติม costume ด้วยก็ได้ <laughs> เติมเติม
คนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่
ไม่มีการวิกอะ
LINE เกมเศรษฐี
ไม่มีการวิกก็เล่นง่ายอยู่
สี่
ใครอยากให้สุดก็แนะนำว่าเติม costume ไปด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่า costume น้องเป็นคอสทอยต่อนะครับเมื่อจบ
การได้มาสำเร็จ
turn นะครับทุกคน
ตาฉันแล้ว
อ๋อ
Double สอง
มันจะทำให้ช่วยวิกขึ้นง่ายด้วย ถ้าไม่เจอกันวิกอย่างเงี้ย เย็ดโด ใส่ป้ายสีมาด้วยเหรอวะ อ๋อ ใส่ป้ายสีมาด้วย
ตาฉันแล้ว สาม กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ การได้มาสำเร็จ กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ใช้การ์ดป้องกันนะ
โอ้โหสลาย อ๋อ ยังสลายไม่ได้ turn แรก ลืมไป
ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ลืมไปว่า turn แรกมันยังสลายไม่ได้เขายังไม่ทอยออกมา <laughs> ไอ้ปอบเอ้ย
Double สอง
เอ๊ะสบายแล้ว
สอง
สบายแล้ว จังหวะเนี้ย ยังไงเขาก็ต้องโดนขังกรงเรา ถ้าเขาจะเปิดวิก ปั้งเรียบร้อย
ได้มาสำเร็จ ตาฉันแล้ว
ผมก็เบิ้ลสองไปเลย นะครับ เบิ้ลสองไปเลย
สอง
เออ ผมมาป้ายเอาก็ได้มา สลายเอาก็ได้ไป แป๊บ นี่ สลายไปครับเออ
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อะพี่ แล้วก็ทอยสิบสองไปแล้วกันครับ สิบสองไป
สิบสอง
เขาก็เอา
การได้มาสำเร็จ
หลุมช้อนไว้หน่อยดีกว่าไหม
ตาฉันแล้ว
หรือป้ายสีกลับมาก็หมดแล้วมั้งเนี่ย ใช่ป่ะ สีหมดรอบหน้าเนี่ย ใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดสีน่าจะหมดรอบหน้าวะ ไม่ได้คิดไว้เลย
เก้า
เก้าไปครับ ไปช้อนหน่อย ไปช้อนหน่อย ไปช้อนขอหน่อย อ้าวโห ไอชิบหายเออหลุมดำมา เอาไปขอ ผมขอไปกันเมืองไว้ก่อนนะทุกคน <laughs> ไปกันเมืองไว้ก่อน
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
สลายไว้ สลายไว้ก็ได้ปะเออ สลายไว้ก็ได้นี่ มีสามเมืองนี่ ปั้ง นี่ สลายไว้เลย นะครับ ไปสลายไว้เลย มีสามเมืองเนี่ย อ้าว ยังไม่จบเหรอ อ๋อ ต้อง turn หน้า อ๋อ มันจบที่ turn เรานี่เนาะ
สุดยอด
อ้าว เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เนี่ย มันช่วยง่ายนะ มันมีสลายแบบเนี้ย จริง ผมว่า ใครที่ไอ้นี่อยู่ ใครที่กำลังแบบลังเลอยู่ว่าควรจัดไหม ผมว่าถ้าใครชอบเล่นสายวิกนะ ควรจัดไว้นะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเล่นไม่ต้องเอาก็ได้ เออ ผม ผมว่าว่าอาจจะไปจัดก็ได้เว้ย หาอีก แต่คอร์สเนาะ คอร์สลดราคาอยู่เนี่ย คอร์สตูมน้องลดราคาอยู่เว้ย เหลือสิบ สิบเหรียญ สามร้อยห้าสิบบาท เออ ถือว่าผมว่าคุ้มนะ ผมมองว่าคุ้มเว้ย costume ลดราคาด้วย แถมไม่ต้องเติมตำนานด้วย แล้วดีกว่าอีตัวผีเสื้อตัวเดิม ถ้าให้มองในมุมมองนะ ผมว่าดีว่าคุ้มอยู่ คุ้มอยู่นะครับ อีเวนต์นี้ถ้าจะหาจริงๆ ผมว่าคุ้ม โดยรวม skill น้องก็ดูดีนะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ได้เห็นความสามารถของตัวน้องไปหมดแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดกระทืบไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็อยากได้ตัวน้องมารีวิวเพื่อทุกคนจะได้แบบในการตัดสินใจนะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายไปละครับ